พี่น้องจ้ามาเด้อมากินข้าวแลงนำยายโจมจ้า มื้อนี้ยายมี ของเป็นตาอร่อยอร่อยมาก อันนี้ ลวกผักสะเดา ใหม่ๆหมาดๆ อันนี้สลัดคอสกรอบๆหวานๆถั่ว เก็บมาจากสวนสดๆจ้า ยายสิกินกับหยังรู้บ่ ยายป่นปลาจ้า ยายว่ามันมืดมันบ่แจ้งยายก็บ่ค่อยอยากถ่ายปานใดแต่ว่าก็ แนวเป็นตาแซ่บ ก็อยากให้พี่น้องกินนำนะ บ่ตักหลายดอกยายป่นเสร็จเดี๋ยวนี้อยู่คาครกอยู่นี่ ป่นปลาค่ะ มาเด้อพี่น้อง มีแต่แนวแซ่บเด้นี่ผักสะเดา ผักสลัดขอดคอด ขอดคือคอดวะ กรอบกรอบพี่น้องเอ้ย มาเอาไปกินซอยกันนะจ้ากรอบคักกรอบแน่ขาวจั๊ว โอ้ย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 มันกันนะ จะกรอบมันกันนะ นี่ย้อนเอาแต่หมองที่ที่มัน อืม มันหวานตุ้ง ยายก็บ่ค่อยกินนอกจากว่าสิมี พวก จิ้มกับ ลูกชิ้นกับหยัง โอ้เออมาเด้อพี่น้องผักเยอะ ถั่วก็เก็บมาใหม่ๆหมาดๆผักก็หมาดๆ ถั่วลูกใหญ่ๆโตๆสะเดาขาวๆพี่น้องเอ้ยจากต้นสดๆจ้า มามาพี่น้อง คุยปน แจ้งบ่พี่น้อง แซ่บขนาด ดอกบัน มีขมเลย ง่ายมากกินสิแหละ ที่น้ำหัวน้ำสวนบืด น้ำเลาะมูหน้าใหญ่บืด ทั้งผักกระเดาหวานทั้ง ทั้งปลูกเอาทั้ง ของธรรมชาติ หลาย บ่อึดบ่อยาก ดีแต่ว่าบ่มีแนวกินกับ อืม ขาวหายขาวขึ้นจั๊ว น้องจ๋า ปุ่มมาแล้ว อีกคาบหนึ่งสิแซ่บระบาดนี่เด้อ คุยปน กินข้าวแรงผู้เดียวพี่น้อง ลูกหลานเขาก็ อยากเรื่องอื่นเขาก็เฮ็ดเอา ยำบ่ทันไหนแซ่บหลาย <laughs> ขอบคุณ หวานหวาน ขันย่านขันย่านเผ็ดแยกก็จะตำแบบปลาแหลกคุยคุยเลี้ยงสิ เอาพริกป่นเสริมน้ำเอา แก้มักแบบนั้น มักมีใบป่นน้ำ ใบอ่อนๆ ผักสะเดา คือกับลาบตรงเด้เนาะ แต่ว่ายายบ่กินลาบ ลาบแดง ขันสุกกินอยู่
อืม
มกหัวหอมแดง จี้บักพริก ปลาเป็นมือที่แซ่บคักนะพี่น้องเอ้ย อืม ขาวจั๊วะ จะกินข้าวผักหลายๆ แลกกันนับมืออ้วนอยู่พึ่ง ฮึ ไง เบื่อหมูเบื่อ ไก่ เขาก็อยากติดมือนะบัดนี้ คุยคุยคุย อืม มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก มาเด้อมาม่วนผักน้ำใจเลยจ้า กับป่นคุยยั่วๆเลยจ้ะ สะเดา เก่างา กาว่าสวยนี่ผู้เดียวเล่น ป่น บ่ต้องมีไผมาลุยนำ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง แซ่บคัก มาเด้อผู้ใดบ้านกินข้าวแลงไม่กินข้าวแลงน้ำยายเด้อ ถ้ามีละยายกินข้าว กันเด้อกำลังเข้าขันเลยพี่น้องเอ้ย